หลังจากที่ได้นอนหลับพักผ่อนไปเพียงแค่ สองสาม ชั่วโมง ผมก็ต้องมีอันต้องลากสังขารตัวเอง ลุกขึ้นมาจากเตียงอันอ่อนนุ่มนั่นอีกครั้ง เมื่อถูกอาการปวดฉี่เข้ารุมเร้าอย่างหนัก จนยากที่จะทนฝืนนอนต่อไปได้อีก ตอนนั้นมันก็เป็นเวลาประมาณตีสี่กว่าๆเข้าไปแล้ว ผมเดินสลืมสลือไปเข้าห้องน้ำราวกับซอมบี้ พอทำธุระส่วนตัวเสร็จก็เกิดหิวน้ำขึ้นมาอีกคำรบ พอดีกับน้ำที่ตุนไว้ในห้องเกิดหมด จึงต้องจำใจเดินโซซัดโซเซ ลงมากดน้ำกินที่ล็อบบี้ข้างล่างของหอพัก ดื่มน้ำเสร็จผมก็พาสารร่างของตัวเองเดินกลับขึ้นห้องพักซึ่งอยู่บนชั้นสองไปอีกครั้ง ในขณะที่ผมกำลังยักแย่ยักยันเดินขึ้นบันไดไปนั้น หูผมมันก็แว่วเสียงบางอย่างดังมาจากทางด้านหลังของหอพัก เสียงของมันเหมือนมีใครกำลังไกวชิงช้า จนเกิดเสียงดังเอียดอาดเอียดอาด พอดีที่ตรงบันไดนั้น มันจะมีช่องลมระบายอากาศอยู่ ผมจึงมองลอดช่องนั้นลงมายังบริเวณสนามตะกร้อ ซึ่งมีชิงช้าไม้ตั้งอยู่ใกล้ๆกัน สองสาม ตัว จากแสงไฟที่เปิดทิ้งไว้บริเวณราวตากผ้า ทำให้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างบริเวณหลังหอพักนั้นได้ชัดเจนพอสมควร แต่หลังจากที่ผมพยายามเพ่งสายตามองหาที่มาของเสียงนั้นอยู่พักหนึ่ง ผมก็ไม่แลเห็นความเคลื่อนไหวใดๆเลย ตัวชิงช้าเองมันก็ยังคงนิ่งสนิทไม่มีใครไปโยก หรือนั่งเล่นแต่อย่างใด ผมจึงเลิกใส่ความสนใจกับมัน เดินกลับไปที่ห้องพักของตัวเองตามเดิม แต่พอเอนตัวลงนอนได้สักพักหูมันก็แว่วเสียงเอียดอาร์ตนั้นดังขึ้นมาอีก ผมหันไปมองไอ้แม็กกับไอ้อีฟรูเมทร่วมห้อง ก็เห็นมันทั้งสองคนนั้น ก็ยังคงนิ่งสนิทไม่มีใครกระสาถึงเสียงนั้นเลย เอ๊ะ นี่ใครมันอุตริมาเล่นอะไรอยู่แถวๆนี้ดึกๆดื่นๆวะ ผมนึกบ่นอยู่ในใจด้วยความหงุดหงิดจากการที่ถูกรบกวนนั้น และด้วยความสงสัยใคร่รู้ทำให้ผมลุกขึ้นมานั่งอยู่บนเตียง แล้วมองลอดผ่านช่องหน้าต่างบานเกล็ด ลงไปยังที่ตั้งของชิงช้านั้นอีกครั้ง แล้วผมก็ต้องถึงกับตาลุกวาว เมื่อเห็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ข้างล่างนั่น ซึ่งห่างออกไปไม่ถึงสิบเมตรนั้น ความง่วงเหงาหาวนอนเมื่อก่อนหน้านี้ มาถึงบัดนี้มันกลับหายไปเป็นปลิดทิ้ง เมื่อสายตาเจ้ากรรมของผมนั้นมันสาดเข้าไปกระทบกับ ร่างของใครคนหนึ่งซึ่งกำลังนั่งอยู่บนชิงช้าตัวนั้น ร่างที่ผมเห็นนั้นเป็นผู้หญิงในชุดสีขาวผมยาวคลุมไหล่ เธอกำลังนั่งก้มหน้าค่อยๆไกวชิงช้าไปมาอย่างแช่มช้าเนิบนาบ เสียงโซ่ที่ขึ้นสนิมเพราะตากแดดตากฝนมาช้านานเสียดสีกันดังเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตที่เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วมันเสียดแทงเข้าไปในความรู้สึกจนขนลุกซู่อย่างบอกไม่ถูกเลยทีเดียว ผมยกมือขึ้นขยี้ตาตัวเองอยู่หลายครั้งเพราะคิดว่าตัวเองนั้นคงตาฝาดไปแต่พอจ้องมองกลับไปใหม่ภาพนั้นมันก็ยังคงอยู่เช่นเดิม ตอนนั้นในใจผมไม่คิดหรอกนะว่าสิ่งที่เห็นอยู่นั่นน่ะมันจะเป็นคนธรรมดาธรรมดาสามัญอย่างเราๆท่านๆกันนี่ ก็คนธรรมดาที่ไหนจะบ้ามานั่งไกวชิงช้าเล่นตอนตีสี่ตีห้ากันใช่เปล่าล่ะ คราวนี้เองเล่นเอาผมถึงกับขนหัวลุกขึ้นมาอย่างไม่สามารถที่จะระงับยับยั้งเอาไว้ได้ ถึงแม้ว่าตัวผมเองนั้นจะเคยมีประสบการณ์แบบนี้มาหลายครั้งหลายคราแล้วก็ตามแต่มันก็ไม่เคยที่จะรู้สึกชินเสียที แต่เพียงแค่นั้นมันยังไม่สาพอแก่ใจไอ้พวกหมาเวรตะไลก็ดันพากันเห่าหอนอยู่ที่หน้าหอกันโขรมเชียว เมื่อเจอกับสถานการณ์แบบนี้เข้าเหงื่อการของผมก็แตกพรักพรักพรักจนหน้าชุ่มโชกไปด้วยเม็ดเหงื่อเม็ดโป้ง และในขณะนั้นเองฉับพลันผมก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นเหมือนจะได้ยินเสียงหัวเราะอันแหลมเล็กที่กรีดลึกบาดเข้าไปจับขั้วหัวใจแววเข้ามาในโสตประสาทอีกกระบวนท่าหนึ่ง เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วถึงอากาศของเมืองพัทยามันจะร้อนอบอ้าวสักขนาดไหนก็ตามผมก็ไม่ใส่ใจอะไรอีกแล้ว รีบลากเอาผ้าห่มมาคลุมโปงแถมยังนอนหลับตาปีอยู่ภายใต้ผ้าห่มนั้นอีกชั้นหนึ่งโดยหวังว่าผ้าห่มนั้นจะเป็นเครื่องกั้นกลางระหว่างตัวผมกับสิ่งลี้ลับที่กำลังประสบอยู่นั่นได้ไม่มากก็น้อย ซึ่งอันที่จริงแล้วมันไม่ได้ช่วยทำให้อะไรๆมันดีขึ้นมาเลยพับพาสิ เพราะผมก็ยังคงสัมผัสได้กับความเป็นไปภายเบื้องนอกผ้าห่มนั่นอยู่ดีนั่นแหละ แต่หลังจากนั้นไม่นานนัก ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจู่ๆผมได้หลับไปเสียดื้อๆหรือเป็นเพราะว่าผมกลัวจนช็อกหมดสติไปก็ไม่รู้สินะ มารู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกทีก็เมื่อเวลาตะวันสายโด่งแล้วโชคดีที่วันนี้มันเป็นวันหยุดงานของผมพอดีไม่อย่างนั้นแล้วผมคงไปทำงานโดยสภาพครึ่งคนเท่านั้น และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาผมก็เก็บงำเรื่องนี้เอาไว้แต่เพียงผู้เดียวเพราะถ้าหากผมขืนเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ใครๆในหอพักนี้ฟังแล้วล่ะก็ความวุ่นวายมันก็คงจะตามมาเป็นแน่แท้ก็ไอ้พวกเนี้ย มันขี้กลัวผีกันทั้งนั้น มันไม่เหมือนกับผมหรอกจริงๆนะครับท่านผู้ชม <laughs> บทประพันธ์โดยหมงฮองเลซุง ขอบคุณครับ